ถึงเวลาแล้วครับในเบรกนี้พวกเราจะขายของกันแล้วครับผมท่านผู้ชม
ขายของขายของจ้า
เอา
นี่เลยพี่โต้งถ้าสมมติท่านผู้ชมดูอยู่แล้วเขาอยากจะติดต่อมาหาพี่โต้งเนี่ยทำยังไงบ้างพี่โต้งมีช่องทางติดต่อ
ก็เบอร์โทรศัพท์
มีเบอร์โทรศัพท์ก่อนเลยเบอร์อะไรครับ
เบอร์ 0816565333 แล้วก็เบอร์ร้าน
ครับ
02 222 6433 นะครับ
เดี๋ยวเราขึ้นให้ด้านล่างนะครับ
แล้วก็มี Facebook ก็ได้ Facebook
อ่ะเฟซบุ๊ก
Facebook
ก็
อะไรฮะ
ชื่อพรหมนิมิตนี่แหละฮะเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ ครับผมเดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้
แล้วก็ มี Instagram ด้วย
มี Instagram ด้วย
ชื่อ
ครับก็พรหมนิมิตเหมือนกันครับ
พรหมนิมิตเหมือนกัน
อ๋อ โอเคโอเค
นะถ้าใครสนใจก็ พ่วงจากนิกได้ เพราะวันนี้ก็มี Instagram พี่โต้งติดตามผลงาน
ถ้าใครตามคุณนิกอยู่ก็ตามพี่โต้งได้
ครับผม
ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูอีกที
นะ ครับผม
ไม่ต้องห่วงนะฮะเรามีหลายช่องทางสามารถโทรมาปรึกษาก่อนได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับได้
พูดคุยเน้นย้ำก่อนนะฮะอีกสักครั้ง budget ในการที่เริ่มต้นยังไงพี่ราคา
ก็มี 3,000 กว่าบาท 3,600 บาทขึ้นไปก็ทำได้แล้ว
แค่ 3,600 กว่าบาทขึ้นไปนะฮะ
ขึ้นไป ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าคุณมีกำลังแค่ไหน
ฮะ
ใช่ฮะ
แล้วก็พี่โต้งนี่อยากให้ฝากถึงเด็กๆ หรือว่าน้องๆ หรือว่าวัยรุ่นวัยใหม่ที่เขาแบบอยากที่จะแต่งรถชอบความเร็วอะไร
รักรถรักรถ
เบื้องต้นก็
อย่างเงี้ยใช่
ยังไม่ต้องเปลี่ยนแม็ก
ทำไงก่อนนะ
ไอ้แม็ก standard นี่แหละมาคุยกันดีๆเดี๋ยวคิดให้เดี๋ยวยำให้
อืม
ไม่กี่ตังค์
อืม ไม่กี่ตังค์
ไม่แล้วจะได้เหมือนได้แม็กใหม่ไปเลย
อ่า
ไม่ต้องไปเสียก็ซื้อซื้อซื้อแล้วก็เปลืองตังค์ตังค์ก็น้อย
ได้ ใช่ แล้วก็นิกอยากจะบอกว่าการซื้อของใหม่เนี่ย ของเก่าคุณอาจจะเอาไปไว้ไหนใช่ไหมพี่
ใช่
จริงๆนะ
ใช่ครับ
ไป turn ก็เหลือเป็นเศษขยะไม่กี่ตังค์
ใช่ แล้วพ่อแม่ก็เสียตังค์ให้คุณอีกนะ
ครับ
อย่างนี้ดีกว่าลองเอามาซ่อมลองติดต่อมาหาพี่โต้งพรหมนิมิตแล้วคุณจะได้อะไรที่มันดีๆ กลับไปแน่นอน ฟันธง
ครับผม
นะครับ
ครับ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โต้งพรหมนิมิตมากๆครับ ที่ให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่อง Modify ล้อแม็กอย่างเจาะลึกเลยสวัสดีคร
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับขอบคุณครับ
เจ๋งมาก
I'm gonna do what you want me to do. Ain't gonna talk about the bad times, baby. I hear your music and it makes me feel good.